ครับผมสวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีลูกค้าจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับได้โทรมาสั่งจองเครื่อง Magnum อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Direct Injection นะครับนะครับ มีพัดด้วยมี Direct ด้วยครับ เตรียมส่งจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้ครับ เติมน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้ว แถมมูเล่ มูเล่หน้าสีนะครับเป็นมูเล่หน้าสีนะครับแถมมาด้วย สินค้ามี มอกนะครับรับรองนะครับ เครื่องครับ รับประกันคุณภาพหนึ่งปีครับผม ชมรอบๆครับ ครับผมเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับแม็กนัม อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัท ติดแล้วครับ เตรียมจัดส่งจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม ลูกค้าโทรสั่งจองเมื่อเช้านะครับ ขาไปครับ ลองเอาเดินเดินเบาเบาเดินเบาๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเสียงเบาให้ฟังนะครับ เอาฟังเสียงครับ ครับเสียงนิ่มครับ อ่า เป็นไงครับ เครื่อง ร้อยห้าสิบห้าพัดอย่างแรงเลยครับ ถ้าสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือสั่งจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง สี่ เอ่อ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สอง สี่ สอง สอง สี่ ครับผม